วันนี้จะมาทำตัวอักษรแบบ วิ่งลายเส้นเดียว ใน ArtCam Pro แล้วก็เซฟเป็น G Code นะครับ ไปทำงานบน ซี เอ็น ซี นะฮะ เปิดโปรแกรม ArtCam Pro ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Create New Model นะฮะตั้งแผ่นชิ้นงานกว้างคูณยาวเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ นี่ผมตั้งให้เป็น หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย ของแผ่นชิ้นงานนะครับ แล้วกดปุ่มโอเค ได้แผ่นชิ้นงานขึ้นมาแล้วสร้างตัวอักษรนะโดยเลือกฟอนต์ ที่เป็นตัวอักษร ลายเส้นเดียวนะฮะ เขียนคำว่า test test นะ ฟอนต์ตัวนี้จะเป็นฟอนต์ตัวนี้นะฮะโคมิกแต่ว่ามันจะเป็นลายเส้นแบบ เป็นตัวอักษรล่องนะฮะแต่ทีนี้ผมจะทำ ฟอนต์ให้เป็นตัวอักษรแบบลายเส้นเดียวนะฮะ ก็คลิกเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษร ผมเลือกฟอนต์เป็นตัว art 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 Artiset โอเค ก็เลือกฟอนต์ที่เป็นตัวอักษรเส้นเดียวนะฮะ ชื่อฟอนต์ตัว art เอ่อ chisel นะฮะ เสร็จแล้วผมคลิก done นะครับก็จะได้ฟอนต์ที่เป็นตัวอักษรที่เป็นเส้นเดียวขึ้นมานะครับ โอเค move ให้อยู่ตรงกลางหน่อย โอเคหลังจากนั้นผมเลือก Tab Toolpath นะครับ แล้วก็เลือก ตัว Toolpath ที่จะมาวิ่งบนตัว อักษรที่เป็นลายเส้นเดียวนะครับผมจะเลือกเป็นตัว ตัวนี้นะฮะ Toolpath Ordering นะครับ Toolpath Ordering พอคลิกเสร็จ แล้ว ผมเลือก close นะครับ อ๋อ Machine ใช้ใช้ Machine along vector ครับ โอเค เอ่อเสร็จแล้วผมเริ่มสตาร์ทที่ศูนย์นะครับ สตาร์ทความสูงที่ศูนย์ ลึก ศูนย์จุด สอง นะวิ่งสองครั้ง นะครับเสร็จแล้วผมเลือก ดอกที่วิ่งขีดลายเส้นเนี่ยผมเลือกเป็น สิบห้า องศาแล้วกันนะครับ แล้วก็ step down ลงทีละหนึ่งนะผม edit ให้ step down step down ลงที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ ส่วนตัว Plug rate Spindle speed feed rate plug rate ต่างๆ ให้ค่าเป็น default ไปนะครับ คลิกโอเค แล้วเลือก select นะครับ เสร็จแล้วผมเลือก material หนาอยู่ที่ สอง มิลนะครับ กดโอเคโอเค หลังจากเลือกใน toolpath เสร็จแล้วมาเช็คดูอีกที อันนี้ลึก ศูนย์จุดสอง Material Set แล้วนะครับ ตัว Profiling Tool เลือกแล้วนะครับ Step down ลงทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค แล้วก็กด now กด now ได้แล้ว แล้วก็ close ไปฮะ แล้วลอง simulate ดูนะฮะลองวิ่งดู โอเค ก็จะวิ่งอยู่ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง เส้นนะฮะ เพราะว่าผมเลือกให้ลงทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง หลังจากได้ตัวอักษรที่เป็นลายเส้นเดียวแล้ว ผมก็ save toolpath นะครับ เลือกโปรไฟล์ที่สร้างขึ้นไปอยู่ฝั่งขวา เซฟไว้ในไดรฟ์ผมเลือก Desktop นะครับ แล้วก็เซฟ ตั้งชื่อเป็น test สองแล้วกันนะ T E S สอง เซฟ โอเค โอเค หลังจากได้เอ่อ G code มาแล้วนะครับ ก็ไปเปิดดูว่ามันเป็นแบบนี้ test สอง T E S สอง test สอง test สอง โอ้ test สองมีหลายตัวเลย test สอง test สอง เป็นตัวไหนเนาะ test สอง test สอง ซี เอ็น ซี โอเค ลองดู ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย เปิดดูในโปรแกรมติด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  close ตัวนี้ไปก่อน เปิดขึ้นมาใหม่ test สองอยู่ใน desktop test สอง test สอง ซี เอ็น ซี โอเคนะตัวนี้ลองดู โอเค ถูกละ ก็ ก็จะได้ไฟล์ตัวอักษรที่วิ่งเป็นแบบเส้นเดียวนะครับ แล้วก็ลองต่อ ซี เอ็น ซี เอ่อ move move jogging โอเค เซตค่า x y z ให้เป็นศูนย์ เริ่ม start โอเค
คุณผู้ชมฮะเราเรื่องความฝันไม่เท่าไหร่เหมือนกันสนใจตรงที่ว่าก๊อฟตายแล้วคนในบ้านซึ่งชื่อว่าฟ้าใสอีกคนหนึ่งอยู่กับศพโดยไม่รู้ตัวว่าฟ้าใสนั่งร้อยมาลัยอยู่เนี่ยนะฮะจนกระทั่งเห็นก๊อฟมาอ้าปากหวอเราก็ถามเนี่ยนะฮะบอกว่าแล้วจริงเนี่ยตอนที่มันรู้สึกว่าตายเนี่ยมีอาการยังไงเขาก็บอกว่าแตก ทางฝั่งของน้องฟ้าใสถูกไหมฮะก็บอกณตอนที่ได้ไปคือไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงมือมันสั่นเหมือนหัวใจมันจะหยุดแต่ตัวเองอะน็อกไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะก็ปล่อยให้ทางเจ้าของบ้านซึ่งชื่อว่าคุณกุ๊กไก่นั่งร้อยมาลัยไปแล้ว คุณผู้ชมฮะ แสดงว่ากุ๊กไก่เป็นเจ้าของบ้านอยู่กับศพก๊อฟเนี่ยถ้าเราไล่เรียงดูเนี่ยเป็นกุ๊กไก่ใช่ไหมฮะแล้วถามกุ๊กไก่อยู่กับศพก๊อฟตอนนั้นไม่รู้จริงแต่ว่าเขาตายแล้วไม่รู้ฮะแสดงว่าปาร์ตี้กันตั้งแต่สองทุ่ม
ปาร์ตี้ตั้งแต่ แต่คือกุ๊กไก่ตื่นมาแปดโมงเช้าอ่ะจนกระทั่งให้ มาเก็บร่างของก๊อฟเนี่ยเย็นนั่งเฝ้าอยู่แบบนั้นเนี่ยตั้งแต่โมง
โอเคเสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนครับ
ถามว่ากุ๊กไก่ไม่รู้เหรออยู่กับศพ